สวัสดีครับ สวัสดี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องปองปาย เอ้ยอ้ายชายยิ่งน้องนุ่ง เบิดสุขุสุขคนครับ พอกันอีกคือเก่าครับ กับลุงเพี้ยนสายฮาครับ ฮะ มื้อนี้ พอกันตอนสวยๆแหละครับมื้อนี้ พา FC ทุกท่านมาเบิ่ง บรรยากาศ ในสวนยางอีกครับเช่นเคยครับ มื้อนี้ผมกับไอ้เจมส์ครับมื้อนี้มาเก็บน้ำยางรับจอบ กรีดยางเก็บน้ำ รับจอบพ่อใหญ่สูงครับมื้อนี้ฮะ กับไอ้เจมส์ครับ มื้อนี้ อากาศก็ เย็นช่วยๆแหละครับมื้อนี้เนาะ บรรยากาศกำลังดีครับ พี่น้อง เกษตรกรชาวสวนยางพารา ทุกหม่องบ่อนก็ได้ยิ้มแย้มแจ่มใสกันแล้วครับ ว่า ฝนฟ้าก็คือสิ ห่างหายไปแน่ล่ะครับเนาะก็ได้กรีดได้ทำงานกันเต็มที่ครับ ตาสูงบ่อยู่ครับผมกับไอ้เจมส์ก็เลย รับจอบเสร็จแล้วครับทำงานครับพี่น้องครับ เพียงได้มื้อนี้ไอ้เจมส์ออกดีนะบ่ลูก
โอ้สุดยอดเลยครับไหลโจกโจกจังสี่เลย
งาน ครับน้ำมักลุงเพี้ยนสูตรเดียวกันครับกับพ่อใหญ่สูงนี่ ไผบ่เฮ็ดนี่เสียใจแล้วครับ ในสภาพ ปุ๋ยแพงปานนี้ครับ ออกไหลโจกๆครับ ลุงเพี้ยนก็เลยนำบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะนะครับ การ ทำงานก็ได้เริ่มทำงานกันเต็มที่แล้วครับในค่ำคืนเนาะ บรรยากาศก็ดีเริ่มมีลมหนาวเย็นช่วยๆแล้วครับ ฮะลุงเพี้ยนก็เลย เอาบรรยากาศตรงนี้มาให้เบิ่งกันครับยางก็ เริ่มออกเริ่ม แต่หลายขึ้นแล้วครับ เอา สู้ๆครับพี่น้องหลายหม่องหลายบอนครับ การทำงานเนาะ กรีดยางพารานะครับ ลุงเพี้ยนก็เลย แต่เอาคลิป กับบรรยากาศดีๆมาให้เบิ่งเนาะ สุเทือก็มีแต่ น้ำฝนก็บ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่ครับ เอา ราคากับพอฟังอยู่ครับในช่วงนี้ เปอร์เซ็นต์ยางสวนพญสูงกับไข่แน่อยู่ครับเนาะโอ้ ผู้กรีดผู้เฮ็ดก็ ดีใจแล้วครับโอ้ตัวนี้ บ่ลงโปตัวนี้ <laughs> เอาบ่ว่ากันครับ <coughs> กับบ่ลงพื้นก็เป็นปุ๋ยแหละครับ อ้ายเจมส์กับเจ้าแล้วครับ ฟ้าวนำเวลาครับ <coughs> คันเก็บสวยก็ยางก็สิจับโตเป็นก้อนครับ ขวดออกยากครับ ปัดออกยากครับ นะ ลุงเพี้ยนเลยเอาบรรยากาศท่ามกลางสวนยางพาราเนาะ บรรยากาศเศร้าๆ ครับ <coughs> มาให้ได้รับชมกันครับ คลิปเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เอามาให้เอฟซีทุกหม่องบ่อนได้เบิ่งกันครับ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศครับ ผู้ที่ติดตามเพจลุงเพี้ยนสายฮา ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครบ์ลุงเพี้ยนนำเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจลุงเพี้ยนในการเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้ได้รับชมกันครับ ช่วงนี้ก็เน้นหนักไปทางเฮ็ดเวียกเนี่ยแหละครับ เพราะว่าฟ้าฝนก็เปิดให้แล้วครับ เปิดทางให้ได้เฮ็ดเวียก ในการทำงานต่างๆ ก็ถือว่าเซาจื้นเซาหยังไปแล้วครับ บรรยากาศฮังต่อครับนี่ เอามาให้เบิ่งเนาะ ต่อพ่อใหญ่สูง นี่ครับ อยู่ในไฮ่เนาะ ย่านแต่เขาเจ้ามาเห็นเท่านั้นละ เขาเจ้าสิมาเอา <laughs> เอาไว้ถ้าเบิ่งครับ อนุรักษ์ไว้ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ขออวยพรให้สำหรับผู้ที่ติดตามช่องลุงเพี้ยนสายฮาทุกท่านครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญครับ ออกพรรษาแล้วก็คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองล้านเท่าทวีคูณล่ะครับ อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้อย่าป่วยครับ เนาะ มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ ให้ย่อๆ ยิ่งๆ แหละครับ ให้ราบรื่นในหน้าที่การงานทุกอย่างครับ เนาะ ลุงเพี้ยนขอเป็นกำลังแรงใจให้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สองช่องทางคือเก่าครับ ช่องยูทูบลุงเพี้ยนสายฮาครับ ติดตามย้อนหลังได้ครับ แล้วก็เพจลุงเพี้ยนสายฮาครับ ขอบคุณทุกหม่องบ่อนก็แล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ